สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มาแล้วครับเหมือนเดิมเหมือนเคย นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ วันนี้วันพฤหัสบดีครับตรงกับวันที่ 28 ตุลาคม 2564 ถ้าเทียบเป็นวันเดือนปีของไทยก็วันนี้ แรม 7 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูอ่ะ บุญรวีก็มานั่งจุ่มปุกอยู่ตรงนี้ เพื่อเอาข่าวคราวที่น่าสนใจมาเจาะมาชัยมาตีมาแผ่ ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกันพร้อมหรือยังครับพร้อมล้อมวงเข้ามา วันก่อนเนี่ย บุญรวีคุยถึงเรื่อง นักศึกษาไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา แล้วถึงขนาดเส้นเลือด ไม่เดินที่เส้นขาก็ต้องตัดขาออก ถูกตัดขาหลังจากฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา น้องเสียชีวิตแล้วครับเพราะเส้นเลือดในสมองแตก หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ เป็นรายงานข่าวเมื่อวานเนี่ยนะครับ บอกว่า คณะอาจารย์ของวิทยาลัยชุมชนพังงาได้เดินทางไปที่อ่าวลึกน้องนักศึกษาซึ่งอายุแค่ 20 ปีครับท่านผู้ชม ก็เป็นชาวตำบลเกาะปั้นหยี ที่อำเภอเมืองจังหวัดพังงาเป็นนักศึกษาสาขาวิชาการปกครองท้องถิ่นของวิทยาลัยชุมชนพังงาเกิดเจ็บป่วยหลังไปฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 แบบไขว้ จากหน่วยฉีดวัคซีนอำเภอเมืองพังงาจนต้องเข้าโรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาที่สงขลานครินทร์ และทางแพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป็นเส้นเลือดแดงขาสองข้างอุดตันฉับพลันจนต้องตัดขาข้างซ้ายเหนือหัวเข่าไปอีกหนึ่งข้าง โดยทางสปสช.ก็ให้เงินไป 400,000 ครับจากผลกระทบรับ service รับวัคซีนเนี่ย ผลกระทบจากการรับวัคซีนก็จ่ายเงิน เยียวยาไป 400,000 บาทล่าสุด ผู้ป่วยเสียชีวิตแล้วครับ ญาติก็นำศพกลับมาทำพิธีทางศาสนาอิสลาม ฟังแล้วใจหายครับ กรณีอย่างนี้ก็มีหลายราย แต่รัฐบาล ไม่คิดว่าเขาจะเสียชีวิตเพราะอย่างนี้ เอาละมันเป็นที่ ร่างกายของแต่ละคน เป็นที่อะไรครับ ภูมิต้านทานของแต่ละท่าน ว่าพร้อมที่จะฉีดวัคซีนหรือไม่ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะรู้ตามเฮงตามซวย ดวงดีก็ไม่มีปัญหา ถ้าดวงไม่ดีอย่างหนูเนี่ยอายุ20 ปียังอนาคตไปไกลครับ ผมก็เสียใจครับฟังแล้วก็ขอแสดงความเสียใจไปด้วย เวลานี้เท่าที่เห็นเนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องนี้ ยอดผู้ป่วยเสียชีวิต ต่ำกว่าวันละ100 ศพนี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีก็เกิน2 อาทิตย์มาแล้วครับ คนป่วยที่อยู่ใน ICU ก็แค่ 2,000 กว่า ผู้ป่วยเนี่ยต้องใส่เครื่องช่วยหายใจก็แค่ 400-500 คนนะครับ คือมันจะต้องดีกว่านี้เหมือนกับรัฐบาลตั้งใจไว้ เอาใจช่วยไม่ใช่ไม่เอาใจช่วย คือยอดผู้ป่วยรายวันเนี่ยยังไงต้องไม่เกิน 5,000 คนถ้าจะเปิดประเทศในวันที่ 1นอนรักษาตัวพังแงวข้างแงวข้างแงวอยู่โรงพยาบาลเนี่ยต้องไม่เกิน 50,000 คนครับท่านผู้ชม ยอดเสียชีวิตเนี่ยเอาละ ต้องไม่เกิน50ศพต่อวัน แต่วันนี้ยังเกินอยู่ครับ ฉะนั้น ผมก็คิดว่ารัฐบาลเขาก็มีเป้าของเขาอะท่านผู้ชม มีเป้าของเขาว่ายังไงคนติดโควิดเนี่ยจะต้องไม่เกิน 5,000 คน ก็ระดมฉีดวัคซีนแต่ไอ้วัคซีนเนี่ยมันจะได้ผลหรือเปล่า อันนี้เป็นปุจฉาที่ให้คนวิสัชนามา ปีหน้าเนี่ย ก็จะเริ่มต้นเปิดประเทศอย่างปลอดภัยพอเริ่มพฤศจิกาธันวา ก็เป็นฤดูท่องเที่ยวเขาเรียก High Season ต้องปลอดภัย 100% จะทำให้การเปิดประเทศ ไปแบบสมบูรณ์ไม่ใช่เปิดแล้วมาปิดอีกแบบสิงคโปร์ อันนั้นเขาประเทศเล็กไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับเขา คือถ้าเปรียบเทียบสถานการณ์โควิดระบาดในกลุ่มอาเซียนด้วยกันเนี่ยท่านผู้ชม ประเทศไทยมียอดผู้ป่วยใหม่เนี่ยสูงกว่าทุกประเทศนะครับ สูงกว่าอินโดนีเซียสูงกว่ามาเลเซียสูงกว่าฟิลิปปินส์ ข้อมูลล่าสุดเมื่อวานเนี่ย ผู้ป่วยก็ 8,000 กว่าคน ของไทยนะครับ มาเลเซีย 5,000 กว่าฟิลิปปินส์ 5,000 กว่าสิงคโปร์ 3,000 กว่าเวียดนาม 4,000 กว่า อินโดนีเซียมีผู้ป่วยใหม่แค่623 คน เมียนมามีผู้ป่วยใหม่แค่687 คนกัมพูชามีผู้ป่วยใหม่แค่128 คน โควิดระบาด เราหนักกว่าทุกประเทศในกลุ่ม อาเซียนด้วยกัน เมืองไทยเราเนี่ยนะครับ มันน่าจะดีกว่านี้ถ้ารัฐบาล ไม่ใช่รัฐบาลแบบสังกบวย เอาวะล่าสุดเนี่ย ประชาชนได้รับวัคซีนเข็มแรกไปแล้ว40 ล้านโดสนะครับท่านผู้ชม ถ้าเทียบกันก็คือประมาณสัก 55% ของประชากร68 ล้านคน ได้ครึ่งมานิดหน่อย ก็ต้องเร่งฉีดวัคซีน ให้มันได้ 70% มันถึงจะเกิดภูมิต้านทานหมู่ ถ้าไม่เกิดภูมิต้านทานหมู่เนี่ยมันก็เสี่ยงพอสมควรในการเปิดประเทศ ขนาดภูมิต้านทานหมู่ เขาเกิดแล้วในสิงคโปร์เขายังต้องปิดประเทศ แต่บ้านเราเนี่ยมันก็มีสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งว่าไง ฝ่ายหนึ่งบอกเปิดจะต้องทำมาหากินผมก็เห็นด้วย เพราะพี่น้องประชาชนตกงานพี่น้องประชาชนไม่มีงานทำค้าขายไม่มีธุรกิจปิดบ้านปิดเมืองมาจะ2 ปีแล้วเอาอะไรกินล่ะครับ มันก็ต้องเสี่ยง มันก็ต้องเสี่ยงและก็ต้องอยู่ได้ ต้องอยู่ได้ก็ต้องอยู่กับไอ้โควิดซึ่งเป็นโรคประจำถิ่น ผมมองว่าเวลานี้มันเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว เวลานี้เรายังสร้างภูมิต้านทานหมู่ไม่ได้ผมก็เลยมาพูดทุกวันทุกวันว่าเอางี้คุณสร้างภูมิต้านทานส่วนตัวในบ้านให้พ่อให้แม่ให้ตัวคุณเองให้ลูกให้หลาน จะได้ไม่ต้องจากไปจะต้องไม่ตัดขาจะได้ไม่ต้อง อะไรล่ะเลือดไม่สมองแล้วก็ช็อกตายอะไรอย่างหนูน้อยไอ้น้องอายุ20ที่พังงา คือฟังแล้วมันเศร้า ภูมิต้านทานหมู่เลี้ยวไปทางแพทย์ทางเลือกนั่นคือไปรับประทานเบต้ากลูแคน นะ รับประทานเบต้ากลูแคนซึ่งมันมีผลการวิจัยมากกว่า20 ปี 3,000 กว่ารายงานไม่มีผลการวิจัยที่เป็นลบเลย ไม่มีเลยครับ และผลการวิจัยไม่ใช่กิ๊กก๊อกไม่ใช่กิ้งกองผลการวิจัยของมหาลัยฮาร์วาร์ดอย่างนี้มหาลัยแพทย์คณะแพทย์ของฮาร์วาร์ด มหาลัยทูเลนเบเลอร์ดุคแคลิฟอร์เนียเยอะแยะหมด และอาจารย์หมอหลายท่านได้นำรายงานทั้งหลายเนี่ยมารวบรวมเป็นตำรา อย่างที่ผมเล่าให้ฟัง ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นายแพทย์ วิจิตรบุญญโหตระ ในหนังสือศาสตร์ชะลอวัย ยืนยันว่ามันสร้างภูมิต้านทานได้ดีที่สุด นะท่านสอบถามได้ที่ศูนย์สุขภาพเบต้าวันครับหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนะครับตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด อ่ะ ยังไงก็ต้องเอาชีวิตรอดกัน วันนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้ ขึ้นหัวอย่างนี้ ก็เป็นข่าวใหญ่ อย่างเมื่อวานเนี่ยผมพูดอะไรไว้มันก็เป็นไปตามนั้น เป็นไปตามนั้น นะ ประยุทธ์สั่งลุยครับ สั่งลุย แต่ธรรมนัสเนี่ย เหมือนกับหมูไม่กลัวน้ำร้อน สู้ครับ ประกาศสู้ประเมินเสียงแล้วในพรรคพลังประชารัฐเนี่ยสายธรรมนัสเนี่ยมีมากกว่าสายอื่น แต่เวลาเนี้ยกรรมการบริหารพรรคของ พลังประชารัฐเซ็นชื่อ ลาออกจากกรรมการแล้ว9คนครับที่ไปพบประยุทธ์นั่นแหละ นี่แสดงว่าประยุทธ์นี่เกี่ยวข้องล้านเปอร์เซ็นต์100% ล้านเปอร์เซ็นต์หมื่นเปอร์เซ็นต์ ที่จะ เอาธรรมนัสออกจากเลขาธิการพรรค ธรรมนัสก็เส้นดี หัวหน้าพรรค ลุงป้อมไม่รู้ไม่ได้แล้วนะวันนี้ไม่รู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 ้ไม่ได้แล้ว ลุงป้อมก็รู้ครับ ก็โทรเบรกล้างไพ่ครับอย่าเพิ่งล้างไพ่เบรกไว้ก่อน วันนี้ วันที่28เขาจะมีรายการถกใหญ่กันเฮ้ยเอาไง ร้าวหนักครับ ร้าวหนักแล้วเป็นแกนนำรัฐบาลยังไง พี่น้องประชาชนจะเห็นฝั่งเห็นฝาไหม จะเห็นความแสงสว่างในปลายอุโมงค์ไหมที่พวกคุณจะบริหารชาติบ้านเมืองเนี่ยเมื่อพรรคแกนนำรัฐบาลกัดกันเอ้ยขออภัย ซัดกันเรียกซัดกันกันแล้วกัน ถือมีดไปคนละเล่ม นี่คือผลประโยชน์ในทางการเมืองแต่ทุกวันนี้คุณไม่ได้พูดถึงผลประโยชน์ในทาง การเมืองได้ไม่เคยพูดถึงผลประโยชน์ของประชาชนเลย ต้องยอมรับความจริงนะครับ ผมพูดนี่ไม่ได้ออกมาโจมตีพรรค ผมจะโจมตีทำไมนึกว่าพรรคคุณดี พรรคพลังประชารัฐยอดเยี่ยมกระเทียมดองสามารถที่จะสรรสร้างความสุขให้กับประชาชนผมนี่จะปรบมือให้เลย ปรบมือให้เลยผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคการเมืองอะไรทั้งนั้น นะ จะสรรสร้างก็พรรคการเมืองก็จิกลิกก็จ้อยล่อย แต่จะไปถึงฝั่งฝาหรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องนึง ไม่ได้คิดตรงนั้นคิดเป็นภาพรวมใหญ่ของพี่น้องประชาชน ความเคลื่อนไหวในทางการเมืองที่น่าสนใจนับตั้งแต่ ยุทธเขาเรียก รัฐมนตรีเข้าไปพบ นะประยุทธ์เขาเรียกรัฐมนตรีเข้าไปพบ มีสมศักดิ์เทพสุทิน สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอนุชานาคาสาย สุชาติชมกลิ่นไม่ต้องบอกตำแหน่งนะครับรู้กัน ชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์สันติพร้อมพัฒน์ ไม่พอใจ ประยุทธ์ไม่พอใจกระแสข่าวการทำโพลสำรวจคะแนนนิยมของสสในภาคใต้14 คนบอกสอบตก10 คน นายกมองว่าเป็นการด้อยค่าพรรคและสร้างความไม่พอใจให้กับสส โดยมีรายงานข่าวว่าโพลนี้ทำโดยกลุ่มของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาพรรค และเป็นการตั้งข้อสังเกตว่าการทำโพลก็เพื่อบีบให้สสใต้และสสกรุงเทพ มาเข้ากลุ่ม ของธรรมนัสซึ่งแลกกับการส่งสมัครรับเลือกตั้งในครั้งหน้า จากที่สสสองกลุ่มนี้ใช้ฐานวัดความนิยมของประยุทธ์เป็นคะแนนสำคัญ คือซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับประยุทธ์ และทำให้ประวิตรเนี่ยอึดอัด คือหมายความว่า ไปทำโพลในภาคใต้ทำจริงไม่จริงไม่รู้หรอกภาคใต้เขามีสส14 คน บอกมันผ่านนี่แค่4 คนอีก10 คนไม่ผ่าน กูก็ไม่ส่ง แต่ไอ้14 คนเนี่ยเขาได้มาเนี่ยไม่ใช่ได้เพราะส่วนตัว ได้เพราะบารมีคนชื่อประยุทธ์ บ้านเมืองสงบจบที่ลุงยุทธภาคใต้เขาก็บอกรักจังฮู้ยังไงเล่า ในกรุงเทพก็เหมือนกัน ผมพูดไว้หลายครั้งแล้ว ท่านมองเหมือนผมไหม คนกรุงเทพเนี่ยไม่ชอบในเรื่องของการประท้วง ไม่ชอบตอนนั้นเสื้อแดงประท้วงพรรคเพื่อไทยประท้วงพลังประชาชน รอบในของกรุงเทพ ราชเทวี นะพระพลาชัยชนะสงครามอะไรรอบในเนี่ยสสพรรคเพื่อไทยไม่ได้สักคนมาได้รอบนอก ได้รอบนอก ชายขอบกรุงเทพ และก้าวไกลก็ได้รอบนอกมานิดหน่อย เพราะคนกรุงเทพเขาชอบความสงบจบที่ประยุทธ์ เขาก็เลยไปเลือกพลังประชารัฐ นี่ก็คือถ้าเราวิเคราะห์กันให้ถ่องแท้ มันตรงนี้เอง ไอ้คะแนนขยงขย่งนะมันมีอยู่แล้ว แต่จะขย่งยังไงถ้าประชาชนศรัทธามึงขย่งไม่ได้ก็แล้วกัน เขาก็เลยคิดว่า ประยุทธ์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมึงเข้ามาเพื่อจะดึงสสกรุงเทพมาเป็นพวกถ้าไม่เป็นพวกเลขา อย่าฝันไว้ว่าจะได้ลง สมัคร ภาคใต้ไม่ได้มาเป็นพวกเลขาอย่าฝันเลยว่าจะได้ลงสมัคร ก็ทำให้ควันออกหูเข้าใจคำว่าควันออกหูไหม ควันออกหูคนชื่อประยุทธ์สิก็เลยเรียกรัฐมนตรี6คนไป นะแล้วก็จะมีการปรับโครงสร้าง ประวิตรคราวนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วครับ นะเพราะลูกน้องโดนละลานแล้ว ไอ้ทำโพเนี่ย ธรรมนัสก็บอกว่าหัวหน้าพรรคสั่ง หัวหน้าพรรคก็บอกไม่รู้ไม่รู้ไม่ได้แล้วบอกไปเลยว่ารู้นี่คือความขัดแย้งกันระหว่างสองปอ ระหว่างสองปอ เวลานี้ ผู้สื่อข่าวไปถามประยุทธ์ ประยุทธ์นิ่งเงียบเลย เพราะมันมาจากตรงนี้จริงๆแล้ววันนี้ครับ <coughs> วันนี้ หลังจากเกิดกระแสการปรับโครงสร้างกรรมการพรรคพลังประชารัฐเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของพรรคได้แจ้งข้อความผ่านไลน์ ของพรรคคืออย่างนี้เวลานี้พรรคเขาประชุมที่สภา ธรรมนัสไม่ยอมเข้าที่ ทำการของพรรคพลังประชารัฐเพราะประกาศแล้ว ที่ทำการพรรคพลังประชารัฐอยู่ถนนรัชดาภิเษก เป็นอาคารของนายสันติพร้อมพัฒน์ ไอ้4 ช 3 ชนั่นแหละแล้วก็แตกออกไปหนุนประยุทธ์ ธรรมนัสบอกว่าผมไม่โกรธหรอกแต่ผมจำนานจำเรื่องนี้ได้ไหม ก็เลยใช้ห้องประชุมรัฐสภาประชุมพรรคกัน เพราะธรรมนัสเลขาไม่เข้าพรรคไม่เข้าที่ทำการพรรค ฉะนั้นในวันนี้บ่ายโมง นะใครที่ดูตอนเช้า นะแล้วก็ไปฟังข่าวเย็นๆเพราะผมจัดรายการวันนี้ 5:30 วันนี้บ่ายโมงครึ่ง <coughs> หัวหน้าพรรคมีความห่วงใยในกระแสข่าวต่างๆ ที่คลาดเคลื่อนในขณะที่จะเรียกประชุมกรรมการบริหารพรรคทำความเข้าใจตรงกัน นายสุชาติชมกลิ่นบอกว่าพลเอกประวิตรมีแนวคิดนโยบายและยุทธศาสตร์ในการบริหารพรรคเพื่อเตรียมการเลือกตั้งและต้องยอมรับว่าเราอยู่กันมา2 ปีครึ่งทางแล้วเหมือนกับช่วงขาขึ้น เขากำลัง จะเดินลงเขา ก็จะต้องเตรียมการตลอดเวลาการปรับโครงสร้างพรรคอะไรก็อ้างไปครับ ส่วนวิรัชรัตนเศรษฐ์ ที่ มี6รัฐมนตรีเซ็นลาออก เซ็นชื่อลาออกจากกรรมการบริหารพรรค วิรัชรัตนเศรษฐ์บอกว่าไม่ใช่เสียงส่วนมากเอาสิ คุณออกไปแต่คุณไม่ใช่เสียงส่วนมาก วิรัชรัตนเศรษฐ์ บอกว่าการปรับโครงสร้างพรรคว่าขณะนี้ยังไม่มีการสั่งการใดๆจากประวิตรและธรรมนัส จึงไม่ทราบว่า ต้องทำยังไง แต่คิดว่าคงไม่ถึงขั้นเปลี่ยนเลขาพรรค ทั้งนี้ต้องยอมรับความจริงว่าพรรคพลังประชารัฐมาจากการหล่อหลอมรวมกันของสมาชิก หลายส่วน เห็นไหมไม่ให้ความสำคัญประยุทธ์เลย ฟังนะพี่ยุทธฟังผมนะ เขาไม่ได้ความสัมพันธ์พี่เลยนะพี่เป็นนายกเนี่ย เขาบอกว่าพลังประชารัฐเนี่ย หล่อหลอมมาจากสมาชิก ย้อนหน่อยสิครับ สมัยในชวนคลองลัดมยมตั้งพรรค มาจากไหนก็มาจาก3 ป. 4 กุมาร ก็เป็นร่างทรงของ3 ป.ก็โดนการเมืองเขี่ยออกไปก็ต้องเท้าความตรงนั้น แต่ถ้า วิรัตบอกว่ามาจากการหล่อหลอมของสมาชิกพรรคหลายส่วน ไม่ใช่เลยมาจากการหล่อหลอมของ3 ป. 3 ป.แล้วก็ยังเขินอยู่ ยังไม่เข้ามายุ่งในพรรคพอตอนหลังประวิตรเริ่มเข้ามา ไปเริ่มประชุมกันที่วังน้ำเขียว จนมีข่าวมีคนไปร้องว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้มาครอบงำพรรค ไปยื่นยุบพรรคไว้แต่ยาก ต้องเติม S เยอะๆนะ apostrophe S S เยอะๆยาก เพราะเขาเป็นรักพรรครัฐบาลเส้นดีเว้ยเฮ้ย แต่พรรคฝ่ายค้านนี่ <laughs> มาเลย ไม่มีอะไรก็ พี่ศรีนักร้องอ่ะเรามีนักร้องแผ่นเสียงทองคำอยู่ <laughs> แต่ร้องบางเวทีนะ อ่ะว่าไป อย่าไปยุ่งเขามากเลย เป็นการหล่อหลอมของสมาชิกพรรคมองข้ามนายกที่ชื่อประยุทธ์ เห็นไหม เวลานี้เห็นประยุทธ์ไม่มีความหมายแล้ว คือในพรรคเวลานี้นายกต้องเข้าใจนะ ที่เขากันได้ก็ตามคุณเขาเป็นรัฐมนตรีอยู่ถ้าวันไหนคุณปลดออกสิ ไม่มีทางเขาจะไปตามคุณหรอก6 คนเนี่ยเขาตามคุณเพราะเขาได้ผลประโยชน์อยู่ แต่หลายคนที่รอขึ้นรัฐมนตรีเขาไม่มีผลประโยชน์เขาก็ตาม ธรรมนัสเพราะธรรมนัสใจถึงพึ่งได้ นะเป็นเรื่องรู้กันอยู่ในพรรค ส่วนใหญ่จะตามธรรมนัสและวัดพลังกันคราวนี้เอ้าประชุมวัดพลังกรรมการบริหาร ขาดไป6คนก็ต้องเลือกตั้ง ก็ต้องตั้งซ่อมกัน นะ แต่ถ้าเกิน6คนเกินไหมล่ะ เสียงของธรรมนัส ในพลังประชารัฐที่เป็นกรรมการบริหารมีเยอะกว่า จะแสดงพลังกันยังไงประยุทธ์ก็สู้ธรรมนัสไม่ได้ คุ้มนะพี่ธรรมนัส คุ้มคุณทะเลาะกับนายกเนี่ยคุณชนะ ก็คุ้ม คุณแพ้คุณก็เสมอตัว ประยุทธ์เสียอีกที่จะหมดราคาเพราะคุณไปทะเลาะกับเด็ก ทะเลาะกับเด็ก นะปลดเด็ก ไม่พอเขาอยากจะกราบขอโทษคุณ คุณก็ไม่เย็นใจดีไม่ขอโทษมองเขาด้วยหางตา เขาก็หันมาสู้ไงล่ะครับ เมื่อสู้ก็ต้องสู้ให้สุดๆเขาไม่กลัวไง คุณจะปลดเขาเขาไม่กลัวเขาสู้ไง และ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็คือ ลุงป้อม ถางลุงป้อมยืนข้างใครลุงป้อมยืนข้างใครลุงป้อมยืนข้างธรรมนัส ถ้าเขาไม่เอาธรรมนัสนะก็มีปัญหาไปแล้ว วันนี้เนี่ย อีจะลาออกจากหัวหน้าพรรคไหม ถ้าลาออก ก็จะเคลียร์กันใหม่ ถ้าเคลียร์กันใหม่ทีมธรรมนัสกลับอีกประยุทธ์จะว่าไงกลับมาอีกจะว่าไง การเมือง มันเป็นเรื่องของนักเลือกตั้งเป็นเรื่องของนักการเมืองที่เขามีลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายคุณไม่ทันเขาหรอกประยุทธ์ไม่ทันนักการเมืองลาออกไปเหอะ หน้าสิวหน้าขวานอย่างเงี้ย ทั่วประเทศขายไม่ได้แล้วประยุทธ์คุณต้องรู้อย่าไปฟังไอ้โพทำจากป่าช้า 1,300 คนที่ไปสำรวจโพประยุทธ์อันดับหนึ่งจุลินอันดับสอง นี่มันเหมือนกับยุแยงตะแคงล่วงให้พรรคเขากัดฟัดกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะคุยเรื่อง แมลงสาบ นะเหมือนกันครับ ผลประโยชน์ <laughs> ขัดกันก็บรรลัยนี่มันเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้ฟัดกันนัวเลยครับ ฟัดกันนัวเลยงานนี้ เดี๋ยวมีสันติโผล่เข้ามาเป็นเลขาใหม่ ว่าไปว่าไปว่าไปธรรมนัสไม่ยอม นี่คือลูก ผู้ชายลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริง ลูกผู้ชายตัวจริงเสียงจริงคือธรรมนัสพรหมเผ่าอย่าไปยอมธรรมนัส อย่าไปยอมครับ นะเรามาจากประชาชน เราไม่ใช่เป็นอีแอบเหมือนกับบางคนไม่ได้มาจากประชาชนและก็อ้างประชาชน ผมไม่ได้เชียร์ธรรมนัส แต่ผมเชียร์ให้เขาฟัดกัน <laughs> ผมไม่ได้เชียร์ธรรมนัสผมเชียร์เขากัดกันเว้ยเฮ้ยมันสนุกดี มันผลประโยชน์ <coughs> อันนี้ผลประโยชน์ของสื่อเว้ยเฮ้ย สื่อชอบข่าวอย่างเงี้ยมามึงสื่อมันชอบผมก็ชอบ แล้วผมก็มาวิเคราะห์ให้ฟัง เขาถอยไม่ได้ เขาจะอยู่พรรคนี้เป็นพรรคสุดท้าย นะเมื่อธรรมนัสถอยไม่ได้ ธรรมยุทธ์ก็ต้องไป แล้วจะไปอยู่พรรคไหน บุญรวีเจาะมาแล้วรอจังหวะเวลาที่จะเอามา ลึกเจาะลึกตีแผ่ให้ฟังกัน นี่ก็คือข่าวทะลุไมค์ แล้วตามดูวันนี้ครับมันไม่จบแค่นี้ครับมันไม่จบแค่นี้ งานนี้เป็นงานใหญ่งานช้าง ธรรมนัสไม่ยอมประยุทธ์ก็ไม่ยอมแล้วประยุทธ์ทำไง มีพวกอยู่6คนเป็นรัฐมนตรี เอาสมศักดิ์เทพสุทิน สมศักดิ์เทพสุทินสันติพร้อมพัฒน์ก็มี กลุ่มตัวเองมีอยู่6คน แล้วนอกนั้น สมศักดิ์ก็จะมีสัก20คนถึงไหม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 ผมไม่ได้ดูแคลนพี่สมศักดิ์นะครับถึงไหม แล้วก็มีกลุ่มนู้นกลุ่มนี้ถึงไหมแต่เวลานี้ธรรมนัสเป็นเลขานะเว้ย ใครจะกล้าเบี้ยวเวลาประชุมสภาถ้าธรรมนัสเวลาประชุมพรรค ยกมือกันเพื่อเลือกกรรมการใหม่ใครจะกล้าเบี้ยวถ้าเกิดธรรมนัสกลับมาอีกนะ หมายหัวไว้เลยนะพี่ธรรมนัสกรุงเทพใครผมไม่โกรธ ผมไม่โกรธแต่ผมจำนาน <laughs> จำตอนเนี้ยตอนคัดเลือกผู้สมัครสสนะ14คนภาคใต้จำไว้4คนอีก10คนเขี่ยไปก่อนกรุงเทพคอยจำไว้ว่ามีใคร นะแล้วใครจะกล้าหือล่ะ อีเป็นเลขาธิการพรรคน่ะมันก็ใหญ่ทำงานแทนหัวหน้าประวิตรทำอะไรเป็น ก็ต้องพึ่งธรรมนัสเคลียร์ธรรมนัสออกไปพรรคมันก็สารวันเตี้ยลง เอาประยุทธ์มาเป็น แคนดิเดตนายกก็สารวันเตี้ยลง นอกจากใส่ไปอีกสัก2คนมีพลเอกวิทย์นะมีพลเอก ป้อม ประวิตร นะใส่ไป3คนแต่ประยุทธ์ไม่ยอมจะขอใส่ตัวเองคนเดียว ใส่ตัวเองคนเดียวชื่อเสียงของประยุทธ์มันสารวันเตี้ยลงเวลานี้ต้องเป็นที่ยอมรับนะคุณบริหารประเทศมากี่ปี เราเป็นหนี้เขา9 ล้านล้าน บริหารโควิดก็บกพร่อง นี่ฉีดวัคซีนจนป่านนี้ก็ยังไม่ครบโดส ยังไม่ครบ ที่จะเป็น ที่จะสร้างภูมิต้านทานหมู่ได้ แล้วคุณก็เปิดการท่องเที่ยว เปิดประเทศซึ่งคนเขาก็ดูถูกดูแคลนว่า คุณเปิดประเทศเนี่ยประชาชนไม่พร้อม ฉีดวัคซีนมันต้องมากกว่า 70% ขนาดสิงคโปร์เขาเกินแล้วนะเป็นภูมิต้านทานหมู่ได้แล้วเขายังต้องปิดประเทศ มันบุกมาเต็มที่เลยครับ ไอ้ความฝันนะมันมีอยู่แต่ฝันลมๆแรงๆไปจ้างลิซ่ามาเซ็นสัญญายังไง แล้วมันจะมีใครมาเที่ยว ก็มีพวกผมจากอีสานจากตะวันออกจากคนไปท่องเที่ยวกัน เอาคนในประเทศดีกว่านะ โรงแรมที่คิดคืนละ 2,000 3,000 เอา1,000 เดียวดูแห่ไปเลย ภูเก็ตคิด ที่พัก1,000 เดียว 1,000 คืนนะ 1,000 1,000 เอาคนไทยนะไปเที่ยวกันที่เขามีสตังค์นะเอาให้เงินสะพัดที่พัทยาเงินสะพัดที่กรุงเทพเงินสะพัดที่แหล่งท่องเที่ยว อย่าไปหวังนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างผมเล่าให้ฟังหลายครั้งแล้ว นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาเยอะ แต่รู้รัฐบาลไม่ใช่ไม่รู้ไม่ใช่ซื่อบื้อก็รู้ทั้งรู้แต่จะใช้เงิน มันจะใช้เงินเงินหมดก็จะกู้เงินหมดก็จะกู้ รู้ทั้งรู้ว่ารัฐบาลจีนเนี่ยก็ออกคำสั่งห้ามคนจีนออกนอกประเทศ และห้ามนักท่องเที่ยวเข้าประเทศจีน มกราคมตั้ง2563ตั้งแต่มกราคม63 4 เดือนแรกที่จีนห้ามนักท่องเที่ยวมาเนี่ย ตัวเลขมันหายไป 2.5 ล้านคนครับ ไทยเสียรายได้ไป 100,000 กว่าล้าน 100,000 กว่าล้านเกือบ2 ปี เดือนละแสนกว่าล้านแสนกว่าล้านแสนกว่าล้าน2 ปีเนี่ยมัน2 ล้านล้านนะ ที่รายได้จากการท่องเที่ยวหดหายไป นี่คิดกันง่ายๆสั้นๆนี่คือความผิดพลาดก็เข้าใจว่าจีนไม่มาสหรัฐจะอเมริกาจะมากี่คน นะ เพราะรัฐบาลเขาเตือนคนของเขาว่ามันสีแดงสหภาพยุโรปจะมากี่คน ออสเตรเลียจะกล้ามาไหม ก็มีบ้างนักท่องเที่ยวจากไต้หวันมา นักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ย มาแล้วกลับไปต้องกักตัวแต่นโยบายเขาไม่ให้ออกนอกประเทศ ฉะนั้น ปัจจัยสำคัญเขามองอยู่โลกมัน globalization ไอ้โลกมันอะไรมันถึงกันหมดมันทันสมัย มันทันสมัยครับ มันถึงกันหมดอย่างผมพูดเนี่ยวันนี้ มันไม่ใช่คนไทยดูนะ คนไทยในต่างประเทศก็ดูเขาบอกบุญรวี อยู่ยุโรปเนี่ย ก็พักร้อนแค่ อย่างเก่งไม่เกิน2 สัปดาห์ ถ้ามาเมืองไทยต้องใช้เวลา20 กว่าวัน นะบางทีโดนกักตัว นะบางทีต้องอะไรล่ะ ต้องตรวจ โควิดก็ต้องเสียตังค์อะไรก็ต้องเสียตังค์ตรวจโควิดก็ต้อง 2-3 พันบาท 3,000 กว่าบาท 4,000 บาทนักท่องเที่ยว เบี้ยบ้ายลายทางยุบยิบบางคนก็อยากกลับบ้านไม่กล้ากลับบ้านคนไทยที่อยู่ที่นู่น ถามผมว่าฉีดวัคซีนเข็มเดียวกลับได้ไหมอย่าเสี่ยงครับ ต้อง2 เข็ม เขาบอกจอห์นสันแอนด์จอห์นสันบอกว่าเข็มเดียวพอนั่นเขาบอก แต่ที่นี่ประยุทธ์เขาไม่ยอมรัฐบาลเขาไม่ยอม มันมีอะไรเยอะแยะซึ่งเป็นระเบียบอะไรเยอะแยะ ฉะนั้น ทั่วโลกเขารู้ เขาฟังอยู่ผมพูดนี่คนฟังอยู่ทั้งโลกคนไทยฟังอยู่เขามีผัวฝรั่งมีสามีฝรั่งเขาก็เล่าให้สามีเขาฟังอย่าเพิ่งกลับเลยอย่าเพิ่งไปเที่ยวเลยตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้น นะเขาไม่ได้อยากมาดูลิซ่าแบล็คพิงค์หรอกครับเขาอยากมาดูหน้าประยุทธ์อยากมาดูหน้าประยุทธ์ไม่อยากเห็นหน้าใช่ไหมวะ <laughs> อย่าไปเครียดมัน เครียด จนทะลุเพดานแล้ว จะฟังข่าวทะลุไมค์แล้วเครียดจนทะลุเพดานนี่มันไม่ได้ รักษาสุขภาพนะผมก็พยายามไม่เครียดเอาเรื่องอะไรอะไรมาเล่าให้สนุกสนานให้ท่านคิดว่า มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ละท่านเอ๋ย มันเป็นชนี้ นี่ก็คือเมืองไทยภายใต้การบริหารของนายประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ จันทร์ประยุทธ์นะ ก็ ตามดูกันก็แล้วกันการเมืองเขาฟัดกันนะฟัดกันพรรคนู้นพรรคนี้ผมก็พยายามเล่าไปเล่าเรื่องอื่น แฟนคลับบอกเอ้ยมึงอย่าไปคุยการเมืองสนุกกว่าเอาตามใจพระเดชพระคุณขอบพระคุณจริงๆครับที่ติดตามชมรายการข่าวทะลุไมค์ ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับ